ดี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 แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลดดอกดอกแอปเปแอปปิ้ลดดอกดอก ดีลูกเอ็นเจลูกเอ็นเจแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแคทแคทด็อกด็อกรีดแอนด์ไว คำคลองเครื่องลิ้นิ้นห้องเฮียนหลานห้องเฮียนหลานมีเครื่องลิ้นหลายยางเส้นตัวยางไม่บล็อกตุ๊กตามีเหือบินมักบานลด้อยไน พวกหลานได้ควยกันทักษาห้องเฮียนหลานมีเครื่องลิ้นหลายยางเส้นตัวยยางไม่บล็อกตุก,กตามีเหือบินมากบานลดน้อยไง พวกหลานได้ช่วยกันหักษาเราเองไว้ห้องห้องเนียหลานมีเครื่องมีเครื่องลิ้นลิ้นหลายยางลิ้นหลายยางเส้นเส้นตัวยางไม่บักตุกตามีเฮือบิน เออเราอีกมีเหือบินมากบาร์รถน้อยใหญ่รถน้อยใหญ่พวกพวกหลานได้โ้ยกันหักสาเราไหมห้องห้องเยนหลานมีเครื่องมีเครื่องลิ้นลิ้นหก่ยางไา่ยางเซน เต้นตัวยังไม่บล็อกไม่บล็อก,อกคู่กระตานี่ยงกลินมากมากบานน้อยน้อยใบมากบานลดน้อยใหญ่พวกพวกหลานพวกหลานได้ไม่บล็อกคู่กระตาสวยส้วยกัน พวกหลานได้ช่วยการหักษาข้าตามาแม่กุ๊กข้าตาหักษามาเมลมาตาลูกเราเอีกอีกก่อนไว้ละห้องห้องเรียนหลานม,ม,มีมีเครื่องมีเครื่องลิ้นมีเครื่องลิ้นอะไรยัง เดนตัวยังไม่บอคู่กับตานืนยันนิ่มมานน้อยเอยมากบานมากบานน้อยใหญ่พวกหลานบานน้อยน้อยพวกหลานได้ช่วยกันรักษายกมือให้ตัวเองก่อนเก่ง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 